The Hero คนต้นแบบ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Hero คนต้นแบบนะครับทาง เอ แบค Channel นี้นะฮะ รายการที่จะนำคุณผู้ชมนะครับไปพบกับบุคคลหลากหลายอาชีพนะฮะที่ประสบความสำเร็จในด้านการงานและการดำเนินชีวิตครับ แง่คิดดีๆ และประสบการณ์ดีของคนเหล่านี้นะฮะน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านผู้ชมไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันของท่านครับ และแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับ เธอเป็นศิษย์เก่าคนเก่งนะของรั้วมหาวิทยาลัย เอ แบค นั่นเองนะครับผม เธอเป็นดีเจนะฮะจาก เม็ด หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ ซึ่งนำพาความสุขมาให้ท่านผู้ฟังตอนเช้าครับ และบุคคลที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ตอนนี้ก็คือคุณเมลิซาคอตนี่นั่นเองครับ เราไปทำความรู้จักกับเธอกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณเมลิซาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแหมดีใจนะได้มาคุยกันและได้มาคุยกันที่ เอ แบค นะครับผมฮะ
ใช่ถือว่าเป็นบ้านเก่าของมาเลซ่าใช
บ้านเก่าใช่ไหมฮะนี่คือนี่คือ campus หัวหมากนะครับผมแล้วก็มาอยู่ที่อ่าเป็นอ่าอัฒจันทร์ใช่ไหมไม่ใช่อัฒจันทร์เป็น
่ ค่ะ
basketball field ใช่ไหมฮะอ่าก็ดี
คือเป็นหนึ่งจุดที่สมัยก่อนมันมาบ่อยมาก
อ่าได้มาคุยกันนี้ได้ได้ความรู้สึกได้ความรู้สึกเก่าๆนะฮะ
อืม ใช่
ครับก็ตอนนี้คุณเมลิซาทำอะไรอยู่บ้างครับก่อนที่เราจะเข้าถึงประวัติเนี่ยเรามาคุยกันว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ได้คือตอนนี้เนี่ยมาริสาเป็น
งาน ครับ
วี เจ ที่ช่อง Pop
ครับ
ซึ่งช่อง Pop เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของ Live ที วี อยู่ในเคเบิลและนอกจากนั้นก็เป็น
ครับ
ดี เจ ที่ Met ร้อยเจ็ดหรือว่า Met หนึ่งศูนย์เจ็ด for Life and Music
อ๋อซึ่งซึ่งอันนั้นเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ คือจริง ๆ แล้วมันมันแล้วแต่โปรแกรมของมาริสาเป็นภาษาอังกฤษก็คือเป็นการคุยเรื่องข่าวอัปเดตเรื่องเพลงในช่วงเช้าๆค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อจะดีมากครับเดี๋ยวเรามาเข้ากันเรื่องนั้นอีกทีเรามาเริ่มจาก the beginning เลยดีกว่าจุดเริ่มต้น
โอ้โห
<laughs> จุดเริ่มต้นเลยนะ
มาริสาเกิดใหม่อย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่นะ ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าแบบตอนเด็กๆอ่ะประถมก็ได้ประถมอย่างนี้แล้วกัน
ค่ะ
เรียนที่ไหนครับเรียนที่ไหน
elementary ใช่ไหม
elementary school ประถม <laughs> ต้องแปลด้วยนะฮะต้องแปลไปด้วย
elementary ขอนิดนึงขอนิดนึงบางคำบางคำ
แบบนี้ ครับ
คืออย่างแรกขอบอกว่ามันจะเกิดที่เมืองไทยแต่ว่าย้ายไปอยู่อเมริกาตั้งแต่หนึ่งขวบ
ครับ ครับ อ๋อ
แล้วก็อยู่ยาวเลย
อยู่ยาวเลยถึงถึงถึง
ใช่ ถึงสิบเจ็ด
อ้าว
ใช
โอ้ไปอ่ยู่ตั้งสิบหกปีนะฮะนะโอ้นานมากนานมากนะ
นานมากใช่คือจนเรารู้สึกว่าแบบ เออเราแบบเหมือนรู้สึกว่าที่นู่นคือบ้านมากกว่าแต่จริง
ครับ เข้าใจ
ๆ เกิดที่นี่
นั่นคือไปอยู่ที่ไหนครับถ้า
ก็คือตอนแรกเลยหนึ่งขวบถึง
ถามได้ไหม
สิบสามอยู่ที่
ครับ
Seattle Washington
อ่าโอเคฮะ Pacific Northwest นะ
อืมซึ่งเป็นแบบ home
It's a great uh,
exactly it's like home of Starbucks and Apple และ Microsoft อะไรอย่างนี้
อ๋อลงลง บริษัทใหญ่ๆอยู่ที่นั่นหลายหลายที่นะครับผมแล้วก็แล้วก็จะเป็นอ่าจะมีพวกอ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่า
ใช่
forest นะสวยมากๆเลย
ใช
ที่จะเป็นต้นไพน์ใหญ่ๆเป็นอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นเป็น
่ ถูก
temperate forest ที่สวยมากใช่
คือทุกอย่างก็จะแบบเขียวๆบรรยากาศก็จะฝนตกประมาณ
ครับ
แปดสิบ-เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของปีเลย
อ๋อฮะนี่คือถึงสิบสาม
อืม
สิบสามเสร็จ
ใช่ เสร็จแล้วคุณแม่รู้สึกว่าเนี่ยเบื่ออากาศที่นี่จังเลย มันคือแบบมันมืดตลอดฝนตกตลอดแม่แบบไม่ไหวแล้ว
เข้าใจเข้าใจฮะ
ลองไปอยู่ที่แคลิฟอร์เนียบ้าง
อ่า
ก็คือช่วง high school ก็ย้ายไปแคลิฟอร์เนีย
ครับ ครับ
แล้วก็เรียนไปสักสามปี คุณแม่แบบ ไม่เอาละ ย้ายกลับเมืองไทยเลยก็แบบ
อาใกล้กับเมืองไทยเลยเหรอ
ยังเรียนไม่จบ
ฮะใช่เพราะสิบหกนี้สิบเจ็ด สิบเจ็ดตอนที่ย้ายกลับมาคือสิบเจ็ดฮะ
สิบเจ็ดใช่แล้วก่อนลองคิดดูแบบเด็กอเมริกัน
ครับ
เราก็จะใฝ่ฝันว่าโห senior year เราต้องแบบไป prom exactly มี grad night นู่นนี่นั่นแล้วแบบโห
ไป prom ไปอะไรอย่างงี้นะแต่ละจังหวัด ใช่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 
สิบเจ็ด แล้วก็แบบแม่แบบไม่เอาแม่จะกลับอะไรอย่างงี้เด้อๆอย่างงี้เลย
โอ้อย่างนั้นเออครับครับ
ก็เลยคุณแม่ก็แบบโอเค ย้ายมาเมืองไทยแล้วก็มาสอบ
ครับ
จี อี ดี ที่นี่คือเป็นการสอบเทียบ
ครับ แล้วเป็นยังไงตอนเด็กๆนี่คุณมีมีคือคุณแม่เลี้ยงยังไงครับมีเข้มงวดไหมเป็นครอบครัวที่เข้มงวดไหมคุณ
แน่นอนอยู่แล้ว เพราะมาริสาเป็นลูกสาวคนเดียว
พี่น้องกี่คนฮะ
ไม่มี
อ๋อคนเดียวเลยเป็นลูกลูกคนเดียวลูกโทนและเป็นผู้หญิงด้วยอีกต่างหาก
คือมีมาริสาโดดเดี่ยวอยู่ ใช่ ใช่ คุณแม่ก็จะห่วงมาก
อ๋อ
แต่ว่ารู้สึกว่าคือโตขึ้นมาเนี่ยรู้สึกว่าได้อะไรจากแม่เยอะ
ครับ ครับ
คือแบบเป็นคนที่ผู้หญิงผู้หญิง แล้วก็เป็น
ครับ
ชอบดอกไม้ ชอบสีสันอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็เป็นคนที่
อืม
เลี้ยง strict
ครับ
แต่ว่าใจดีอยู่
ครับอ๋อก็ยังก็ยังคือคือมีกรอบแต่ก็ยังมีอ่ามีให้อิสรภาพในการที่จะไปทำนู่นทำนี่อะไรได้ใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ ใช่
หลายๆคนมองคุณเมลิซ่ารู้อยู่แล้วว่าคุณเมลิซ่าเนี่ยมีความเป็นต่างชาติใช่ไหมฮะอ่าคุณเมลิซ่าเป็น
อื มปิดไม่ได้
เป็นลูกครึ่งหรือเปล่าครับเป็นลูกครึ่งป่ะลูกลูกครึ่งอะไรครับผม
ใช่ใช่ ก็คือถ้าพูดแบบง่ายๆเลยแม่เป็นไทยพ่อเป็นอเมริกันและถ้าแบบแตกแยกออกไปแม่เป็นไทยจีน
ครับ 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 ครับ
และพ่อเป็น Italian Irish
อ่า ครับ อ๋อฮะ
ซึ่งอเมริกันทุกคนก็จะมีแบบ
ครับใช่ฮะจะเป็นผสมฮะเป็น Italian German หรืออาจจะเป็น Polish อาจจะเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมฮะนี่เป็น
อืม yeah ใช่
Italian Irish
ค่ะ
แล้วก็ครึ่งไทยไทยไทยจีน
อือฮึ
ไทยจีนใช่ไหมฮะ
ก็คือที่คุณแม่นี่ก็จะสามารถพูดภาษาอังกฤษภาษาไทย
ครับ
พูดแต้จิ๋วที่บ้านพูดแต้จิ๋วกัน
ครับ
ตรงนั้นแหละเมลิซ่าจะแบบ
เอ้ยแต่ดีมากเลยนะฮะคือคือโตมามีภาษาภาษาเลยไทยแต้จิ๋ว
ไม่ get แต่จีนไม่ได้อะดิ
อ่ะตอนนี้ไม่ได้แล้วเหรอฮะตอนนี้ไม่ได้อ๋อคุณแม่ไม่เคยพูดด้วย
คือ ใช่
อ๋อ
เหมือนตอนที่อยู่อเมริกา หนูก็โตมาในสังคมแบบคนไทยคนลาว
ครับ ครับครับ
ก็เลยแม่ไม่ได้พูดภาษาจีนเลยก็เลยแบบอดไปหนึ่งภาษา
ครับ ครับแล้วรู้สึกยังไงครับการที่แบบเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอยู่เหมือนแบบเป็นเหมือนคาบขาหนึ่งอยู่
ค่ะ
culture หนึ่งขาอยู่อีก culture หนึ่งเป็นลูกครึ่งด้วยแล้วก็เป็นอยู่ที่อเมริกาด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะมีมีความมีรู้สึกว่ายากไหมครับในการที่จะใช้ชีวิตหรืออะไรอย่างงี้ไหม
อืม คือจริงๆ แล้วมันรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมาก
ครับ
เพราะว่าเราก็สามารถเห็นสองมุมเลย เป็นแบบ Asian side แล้วก็เห็น
ครับ
Western side ด้วย
ครับ
ก็แบบเราก็จะมีแบบไปเรียนแล้วก็ไปเจอสังคมอเมริกัน
ครับ
อยู่บ้านแล้วก็อยู่กับสังคมไทย
ใช่
เพราะคุณแม่เขาเป็นคนที่ขายประกันชีวิตให้กับคนไทยคนลาว
อ่าครับ ครับ อ๋อครับ
มาเลเซียก็ โตมาอย่างนั้นเลย เจอคนไทยตลอด คนลาวตลอดอืม
อ๋อครับอ๋อก็เลยได้ได้ได้ทั้งสอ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 งด้านเลยนะฮะสองสองโลก
ใช่เหมือนแบบ
two two worlds อะไรเงี้ย
yeah two worlds ได้เป็นสองบรรยากาศอาหารก็ได้สองรสชาติที่บ้านอะไรอย่างงี้
ครับ ครับ อ่าใช่มันคือไปโรงเรียนเราก็ต้องไปกินแบบว่าแซนด์วิชไปไป cafeteria school cafeteria ก็แบบว่าแบบว่า
yeah
mashed potatoes ค่ะอะไรอย่างเงี้ย
โถพิซซ่าอะไรอย่างงี้กลับถึงบ้านคุณแม่ก็ทำแบบซุกี้ลาบอะไรอย่างงี้สปาเกตตี้อะไรอย่างงี้
พิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอกลับมาได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็ได้สอง ใช่ใช่ก็ดีเออได้ได้สองอย่างเลยนะฮะแล้วรู้สึกว่าการที่แบบมาอ่ามี perspective อย่างเงี้ยรู้สึกว่าเป็นเป็น
ค่ะ
advantage กับชีวิตไหมครับ
คือมันรู้สึกว่าเป็นอยู่แล้วเพราะว่าเหมือนแบบ
ครับ
คนอเมริกันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่ง
ครับ
คนไทยก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งแต่รู้สึกว่าจะเข้าใจอเมริกันมากกว่า
ใช่ฮะใช่ ครับอ๋อเข้าใจแล้วอยู่ตอนที่แบบ
ความที่เห็นมากกว่า
formative years เลยคือตั้งแต่หนึ่งขวบถึงสิบเจ็ดนี้
ใช่ หรือว่า culture ต่างๆเราก็จะ
ครับ
แต่มือว่าสำคัญที่สุดการที่เป็นลูกครึ่งเนี่ยเราก็ดึงสิ่งดีๆจากไทยมา สิ่งดีๆจากอเมริกามา
ครับ
แล้วก็มาผสมกัน
เอาเอาสิ่งดีๆของทั้งสองอย่างใช่ไหมฮะซึ่งก็นี่ก็คือสิ่งดีๆอันหนึ่งที่ได้มาก็คือการที่มาได้เริ่มมาเรียนที่
yeah
เอ แบค
ค่ะ
เพราะว่านี่ก็เป็นโรงเรียนที่มีภาษาอังกฤษ
ใช
สอนเยอะด้วยใช่ไหมฮะคืออยากจะทราบว่าทำไมถึงเลือก
่
เอ แบค ครับคุณเมซ่าตอนแรก
คือตอนแรกเลยเนี่ยมาริสาแบบโอเคต้องเรียนอินเตอร์อยู่แล้วเพราะว่ามาริสาไม่เคยเรียนการอ่านภาษาไทย
ครับ อ่ะใช่ ภาษาไทยเข้าใจ
ก็เลยแบบโอเคตัดไป ซึ่งแบบโรงเรียนอินเตอร์เนี่ยที่เมืองไทยมันมีไม่กี่แห่งอยู่แล้วที่แบบมีชื่อเสียงดังๆ
ครับ ครับ
และตอนนั้นมาริสารู้สึกว่าเนี่ย I อยากเรียน nursing science
อ๋อโอเคอ่ะก็ดีฮะอยากเรียน nursing ครับ
อืม ซึ่ง nursing เนี่ยมันเป็นอะไรที่หายากที่เป็นภาษาอังกฤษ
ครับ ครับ
ซึ่ง เอ แบค มีเป็นแห่งเดียวตอนนั้น I ก็เลยแบบ
อ๋อมีมีมีโปรแกรมสำหรับ nursing science ภาษาอังกฤษในเมืองไทยและเป็นแห่งเดียวอ๋อ
อยาก ใช่ คือตอนนั้นนะแห่งเดียวตอนนี้รู้สึกว่ามีอีกแห่งหนึ่งด้วย
ครับตอนนี้ ครับ
แต่ตอนนั้นนะแห่งเดียว I ก็เลยแบบโอเคตัดสินใจง่ายต้องเป็น เอ แบค
และเป็นยังไงประสบการณ์สี่ปีสี่ปีใช่ไหมธรรมดาสี่สี่ปี
มาเลซ่าห้าปีอ่ะ
ห้าปีไม่เป็นไรห้าปีก็ได้เราแล้ว
คือเพื่อนๆเนี่ยสี่ปีมาเลซ่าห้าปี
<laughs> เราบอกเราบอกเขาอย่างนั้น
ไม่จริงๆทำงานไปด้วย
อ่าโอเคอ่าโอเคครับ
yeah ก็เลยแบบไม่อยากจะมี
ครับ
F ใน report card ก็เลยแบบเออแต่ค่อยๆเรียนดีกว่า
อ่า ครับ ครับอ๋อค่อยๆเรียนแล้วก็เรียนให้ดีๆแล้วแล้วเป็นยังไงครับประสบการณ์ห้าปีตอนที่อยู่ที่
อืม ใช่
เอ แบค
ห้าปีเนี่ยสนุก
ทำกิจกรรมอะไรบ้างมีแบบไปเล่นบาสเกตบอลหรือว่าไปวอลเลย์บอลให้กับโรงเรียนหรือ
เดี๋ยวก่อน
มีแบบว่า chess club อะไร
คุณกรณ์ค่ะอย่าเข้าใจผิดมาริสาสูงร้อยแปดสิบแต่ไม่มีความสามารถในการเล่นบาสเกตบอลเลย
แต่ใน ในการกีฬา
แต่ว่าเป็นคนที่แบบเออชอบมาดูอะไรอย่างงี้มากกว่า
ครับ
แต่ว่าหนึ่งอย่างที่มาริสาว่าเด่นการที่มาเรียนที่นี่คือมาริสาเป็น
ครับ ครับ
princess ของปีหนู
อ๋อครับอ๋อ
อืมคือที่นี่เขาจะมีการไม่ได้เป็นเด็ก
ครับ
เอ แบค
ไม่ไม่นะฮะเลยไม่ค่อยแน่แต่อธิบายหน่อยที่อันนี้
อ่ะนิดนึงนิดนึง
เด็กๆเอแบค รู้อยู่แล้วแต่ว่า
เออจริง
นา
ก็คืออ่าทุกคณะเขาจะส่งเป็น prince หรือ
ครับ
princess แต่เขาจะมีการประกวดอะไรอย่างงี้ซึ่งปีนั้นมันจะได้เป็น
ครับ อืม
princess
ของทั้ง เอ แบค เลย โอ้ โห นี่วันนี้ผมพูดกับ
Yeah, which was like,
Princess ของ
I'm a princess.
เอ แบค นะครับนั่นก็คือประสบการณ์ดีอันหนึ่งที่ เอ แบค ใช่ไหมฮะ
ยายว่าเป็นหนึ่งแบบทรงจำที่ดีมาก
ครับ ครับนั่น
ประสบการณ์แบบเจอเจอเพื่อนๆจากคณะอื่นด้วยเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ประกวดเราอาจจะแบบไม่เจอเพื่อนๆจากคณะอื่นอืม
ครับ ครับ เข้าใจก็อยู่แต่อยู่ในกลุ่ม nursing science ของเรา
Yeah, nursing science, yeah.
อยู่กับกลุ่มของเราแล้วก็แล้วเราเป็นยังไงฮะตอนนั้นศึกษาที่แคมปัสที่ไหนครับ
ที่นี่เลย
ที่อ๋อไม่ใช่ที่บางไม่ใช่ที่บางนา
หมดเลยห้าปี คือเหมือนแบบช่วงนั้นมีแต่แบบ
ครับ
บี บี เอ หรือว่าแบบ School of Arts ที่ไปบางนาซึ่งพยาบาลยังไม่ไปที่นู่น
ครับ ครับ
นอกจากนั้นเราก็มีการฝึกงาน ซึ่งเราก็ต้องอยู่ในเมือง
อ๋อเข้าใจฮะเข้าใจเข้าใจคุณมาริซ่าเกิดว่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยทำงานที่ไหนครับตอนนั้นที่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย
<laughs> yeah ตอนนั้นเนี่ยมาริซาก็ประกวดเป็นสาวแพรว
อ๋อ
แล้วก็ได้หนึ่งในสิบต่อจาก
โอเคนี่คือได้ princess ไปแล้ว ได้ไปแล้วอ้าวเอาต่อลุยลุยแพรเลยครับผมฮะ
yes princess ไปแล้ว yeah ก็ได้คือได้หนึ่งในสิบเสร็จแล้วก็เหมือนแบบดันให้มาริสาเข้าสู่วงการแฟชั่น
ครับ
ก็เดินแบบประมาณแบบ สาม ปีมั้งทั้งหมดแล้วก็แบบถ่ายโฆษณาไปด้วย แล้วก็แฟชั่นโชว์ไปด้วยซึ่งขอบอกว่าการเรียนและการทำงานเนี่ยสุดยอดแล้ว
อืมครับ สุดยอดคือสุดยอดในทางที่ดีสุดยอดในทางที่แบบว่าเหนื่อย
I mean เป็นประสบการณ์ที่ดีแต่ว่าเป็นอะไรที่เครียดมาก
ครับ
เพราะว่าการจัดจัดตารางยาก
จัดเวลาใช่ไหม
ยากจริงๆ เพราะว่าที่ เอ แบค เขาก็ไม่ให้ลา
อ๋อเขาไม่เขาไม่ให้ลาเลยอ๋อครับ
Yeah, so ถึงเมอร์สแบบเทอมนั้นก็ลงแบบสี่ห้าวิชาเอาแบบเช้าๆให้หมดเลย
ครับ ครับ
ได้แบบช่วงบ่ายก็ว่าง
อาจจะได้ตอนช่วงบ่ายพอเขามีเดินแบบมีงานอะไรทั้งหลายแหละเราสามารถไปทำได้ก็เลยจัดจัดจัดอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
yeah ค่ะ อืม
แล้วเป็นยังไงการที่อ่าคือเราเราอาจจะตะความเขาเรียกอะไร experience ของนักเรียนเนี่ยอาจจะต่างกับนักเรียน
อืม
เอ แบค ที่เขาอาจจะดูอยู่ตอนนี้ก็ได้คือแบบคือเพราะเราทำงานไปด้วยเราเรียนไปด้วยเราเราอะไรไปด้วยเนี่ยมันเป็นยังไง
ใช่ คุณกรณ์ลองคิดดู
ครับ
ตอนเที่ยงตอนบ่ายก็ทำคลอด ทำคลอด like for a mom who has a baby I ก็ทำคลอด
อ๋อใช่ใช่ ใช่นักศึกษา
ตอนเย็นก็วิ่งไปเดินแบบตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ย
จัดเวลายากไหมฮะเป็นคนที่รู้สึกว่า
ยากมากคือมาเลเซียตอนจบแล้วไม่มี
juggle juggle เวลามาก มีใครช่วย คุณแม่ช่วยไหมฮะ
มีอาจารย์ช่วยบ้าง อาจารย์เขาก็แบบให้คำแนะนำว่าแบบโอเคงี้มาเลเซียอยู่ลงตารางอย่างนี้จะดีกว่า
ครับ
หรือว่าแบบไม่ต้องรีบลงเพราะว่าเดี๋ยวไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เขาก็ช่วยตลอด
ครับ อืม ครับ
สี่ปีห้าปีห้าปีอาจารย์แบบช่วยสุดๆแล้ว
ครับ
แต่นอกจากนั้นมาเลเซียก็จัดเองแล้วก็แบบ
ครับ
ตอนจบออกมารู้สึกเหมือนแบบ what's it called, like a boulder is lifted off my shoulder, like
ครับ
it was just so much easier ตอนจบแล้วแบบโอเค ตอนนี้เราแค่จัดตารางเรื่องทำงานอย่างเดียว yeah
อ่าทำงาน you can focus on work focus อย่างเดียวแทนที่จะต้องแบบโฟกัสทำหลายๆอย่างหลายๆอย่างใช่ไหมฮะประทับใจอะไรในมหาวิทยาลัย
ใช่ อืม
เอ แบค ครับ
เอ แบค ก็คือมาเลเซียชอบตรงที่แบบนักศึกษาเนี่ยไม่ใช่มีแค่คนไทย
ตอนที่อยู่
แต่ว่ามีคนจากทั่วโลกจริง
ครับ เมื่อกี้ผมเห็นเดินจริงๆผมก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งรู้ผมไม่เคยมาเมื่อก่อนมาก่อนนะนี่ครั้งแรกที่มาที่ที่
ๆค่ะ อือ
เอ แบค ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็นั่งนั่งอยู่ก็ยังเห็นคนเออคนหลากหลายจริงๆเหมือน cosmopolitan มากคือไม่นึกผมไม่นึกว่าจะเป็น
จริง จริง
cosmopolitan ขนาดนี้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วงานแรกในวงการบันเทิงคือการเดินแบบคือการเดินแบบใช่ไหมคือคือเพราะว่าพอหลังจากที่ได้
ใช่เดินแบบ
Princess เสร็จเราไปประกวดประกวดสาวแพรว
อือ ใช
แล้วก็นั่นก็คือเริ่มต้นของการเดินแบบ
่ ใช่แล้วก็เดินแบบไปเรื่อยๆ
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็ถ่ายโฆษณาต่อจากนั้นก็ไปถ่ายหนัง
ครับ ครับ ถ่ายหนังด้วย
เรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไรฮะ
แก๊งชะนีกับอีแอบค่ะ
แล้วตอนหลังนี่คือมาทำอะไร
ต่อจากนั้นมาเลเซียมาทำรายการเด็ก
รายการเด็ก Kidscovery
โท Kidscovery ต่อ
อ่าผมเคยเห็นนะ Kidscovery นี่คืออะไรครับแล้วแล้วเข้ามาได้ยังไง
คือ Kidscovery เนี่ยมาจากการ
ครับ
cast งานมีเพื่อนที่ดึงมาเพื่อนที่ได้ถ่ายรายการนั้นกับมาเลเซียด้วยนีน่าชีก็ชวนมาเลเซียมา
ครับ ครับ
cast ลอง cast ดูละกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมาเลเซียเป็นคนที่แบบก็ชอบเด็กอยู่นะนึกออกปะแล้วก็เป็นคนที่แบบชอบศิลปะอยู่แล้วซึ่งรายการนี้เนี่ยเขาจะเน้นการสอนศิลปะ
ครับ อ่า ครับ ครับ
แล้วก็สอนเรื่อง
ครับ
science ด้วย
ครับ
อืมก็เลยลอง cast ก็ได้ แล้วก็แบบรายการเนี้ยสามปี
สามปีเออก็ดีนะฮะ
ซึ่งเขาบอกว่าผ่านไปไวมากสามปี
ครับครับ แล้วก็สนุกนะฮะ
สนุกเล่นกับเด็กๆทั้งวันอะ
ครับ
feel อย่างนั้นเลย
ครับ
The Hero คนต้นแบบ